สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ไปที่มานะครับ แหล่งกำเนิดนะครับ จุดต้นตอที่ทำให้ทำไม ตู้ลำโพงในปัจจุบันนี้ถึงจะ มีลูกเล่นมากมายนะครับ มีการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมได้อย่างดีสวยงามแล้วครับ นอกจากนั้นนะครับ บางตู้บางยี่ห้อยังมีการแกะสลักชื่อนะครับ แกะสลักชื่อต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นตู้ที่เราเห็น นะครับ ตู้ที่เราเห็นนะครับ มีการเข้าโค้งเข้ามุมอย่างสวยงามสวยงามเลยครับ เหตุผลในการตัดไม้แบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ปกตินะครับการตัดไม้นะครับ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาเราก็ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยมือเลื่อยวงเดือนนะครับ การใช้เลื่อยวงเดือนก็ไม่ใช่จะเข้ามุมไม่ได้นะครับ มันมีการเข้ามุมเป็นการ ฝีมืองานฝีมืองานเฟอร์นิเจอร์มาตั้งแต่โบราณโบราณไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานช่างงานบ้านต่างๆนะครับ งาน indoor outdoor นะครับ ปัจจุบันนะครับ ในการตัดไม้เข้ามุมในการผลิตตู้ลำโพงเนี่ยนะครับ เรามาดูเทคโนโลยีนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้นะครับ นี่อย่างที่เราเห็นนะครับ มันเป็นเครื่องตัดหรือเครื่องฉลุหรือ เครื่องกลึงหรือโรเตอร์นะครับ ที่เรียกภาษาสั้นๆว่า CNC นะครับ C ตัวแรกมาจากคอมพิวเตอร์นะครับ C มาจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัว N นะครับ N ก็มาจากคำว่า numerical นะครับ C อีกตัวหนึ่งก็มาจากคำว่า control นั่นก็คือเครื่อง กลึงที่เครื่องฉลุที่ ควบคุมหรือ control ด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ถึงได้ มุมได้เหลี่ยมออกมาอย่างสวยงามนะครับ ได้มุมได้เหลี่ยมออกมาอย่างสวยงาม ลักษณะของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็มีทั้งที่ผลิตขึ้นในประเทศไทยนะครับ เทคโนโลยีของเมืองไทยเราก็ทันสมัยเพื่อนบ้านเขาแล้วนะครับ ก็ผลิตเครื่องที่มี ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบสายพานแล้วก็ มอเตอร์นะครับ วิ่งตัดไม้ ในขนาดของไม้อัดนะครับ 120คูณ244 บ้างนะครับ สามารถที่จะตัดไม้ทั้งแผ่นได้เลยนะครับ รูปแบบแล้วแต่เราจะออกแบบไว้ในโปรแกรมเขาในคอมพิวเตอร์ การควบคุมเขานะครับก็จะมี กล่องควบคุมนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อโดยตรงกับคอมพิวเตอร์แล้วก็สั่งงานผ่านคอมพิวเตอร์ได้ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นคุณก็ยังสามารถที่จะเขียนแบบต่างๆออกมาแล้วก็ใส่มาใน Memory Card นะครับ Memory Card แล้วก็มาเสียบเข้าที่กล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุม เจ้าเครื่องนี้นะครับเมื่อสั่งเดินเครื่องมันก็จะ ไป ปฏิบัติงานนะครับไปทำการตัดไม้ตามที่เราออกแบบไว้นะครับทำให้ได้เหลี่ยมได้มุมได้ขนาดที่ ละเอียดชัดเจนนะครับมุมโค้งมุมต่างๆก็จะสวยงาม นะครับในอดีตเขาก็ใช้เป็นเครื่องแกะสลักนะครับไม่ว่าแกะสลักเครื่องตัดเครื่องแกะสลัก ไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกอลูมิเนียมหรือแกะสลักไม้นะครับในวงการเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราก็ได้นำมาใช้ในการตัดไม้ทำลำโพงนะครับตั้งแต่ขนาด 20 มิลนะครับมา 15 มิล 10 มิลนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นนะครับวิวัฒนาการการพัฒนาเครื่องนะครับก็มีมากมายนะครับมีตั้งแต่เครื่องที่ยังไม่มี ระบบเป่าเศษผงไม้นะครับไม่มีเครื่องดูดผงไม้นะครับมีการ ปัจจุบันก็มีทั้งเครื่องที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับสามารถที่จะมีเครื่อง ดูดลมนะครับดูดผงไม้เข้าไปทางท่อลมนะครับ เครื่องชนิดนี้นะครับมาเพิ่มขีดความสามารถและก็เพิ่มมูลค่าให้กับตู้ลำโพงแต่ละชนิดนะครับเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะของตู้ ของเครื่องนะครับของเครื่องโรเตอร์ตัวนี้นะครับต่างๆนะครับบาง หลายๆยี่ห้อนะครับเรามาดูนะครับอันนี้คือแท่นขนาดใหญ่นะครับบางทีก็มีนำเข้าจากต่างประเทศบ้างบางทีก็ผลิตในประเทศไทยนะครับบางทีก็ คนไทยเราก็เก่งๆนะครับเอามาผลิตขึ้นแบบง่ายๆนะครับโดยใช้มอเตอร์ควบคู่กับสายพานแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับใช้คำสั่งผ่านคอมพิวเตอร์นะครับในการบังคับนะครับเราจะเห็นนี่นะครับนี่คือกล่องควบคุมเขานะครับ ยี่ห้อที่เมืองไทยเราผลิตขึ้นเองนะครับ ถ้าเกิดเรา ดูกันง่ายๆนะครับ มีเครื่องที่ออกแบบมาง่ายหรือใครที่มีเงิน มากพอก็สามารถที่จะซื้อเครื่องที่มันมีระบบที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบหัวดูดนะครับหัวดูดฝุ่นหรือไม่ก็ระบบ เครื่องตัดนะครับ บางยี่ห้อก็สามารถที่ใส่เครื่องตัดได้หลายยี่ห้อนะครับเครื่องตัดเครื่องโรเตอร์เนี่ยสามารถใส่ได้หลายยี่ห้อนะครับ อันนี้เราก็นำ มาพูดกันนะครับในการ ตัดไม้ทำลำโพงนะครับ ปัจจุบันนอกจากที่หลายๆคนที่ไม่สามารถที่จะลงทุนซื้อเครื่องได้ก็มีหลายๆคนหลายๆบริษัทรับตัดนะครับรับตัดนะครับ เราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็สั่งตัดตามแบบที่เราต้องการได้นะครับ สำหรับผมวันนี้ก็พามาดูนะครับ พามาดูเบื้องหลังการทำตู้ลำโพงนะครับ ด้วยเครื่อง CNC นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.